เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้กล้าท้าบวกใน EP สุดท้ายประจำซีซั่นนี้แล้วนะครับผม ก็ เป็นของน้องอาร์ตนะครับ ส่ง กูตินโญ่ขึ้นบวก8นะครับ ไม่ใช่ เดี๋ยวน้องเขา เงิบเอานะ ไม่ใช่นะครับ ส่ง Pogba ครับผม มาขึ้นบวก6นะครับ อุ๊ย มันก็ บวก5ก็ดีอยู่แล้วอะ เอามาฆ่าทำไมไม่รู้ แต่ก็จะได้ปิดอย่างสวยหรูนะครับ แตกก็แตกให้ระเบิดระเบ้อไปเลย ติดก็ติดให้ระเบิดระเบ้อไปเลยนะครับ เจอไร โอ้ ได้หมดเลยนะเนี่ย แต่ก็นะ น้องเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ไป เอามันไปเป็นกองหลังครับ แล้วอยู่สำรองด้วยนะ เป็นแทนไอ้นี่ดีกว่า เฮ้ย น้องเขาเอาเอมเรชานเป็นกองหลังวะ อินดี้มากนะครับ โอเค มาเป็นกองหลังแล้วก็ ชนกัน6ครั้งนะครับ เผื่อจะติดน้องเขาบอกมาอย่างนี้นะครับ ขอใช้เวลากับ EP สุดท้ายนะครับ เราจะระลึกถึงมันนะ ระลึกถึงผู้กล้าท้าบวก แล้วก็ระลึกถึง นักเตะทุกคนที่แหลกสลายไปนะครับ ก็ ตอนนี้เพื่อนๆนึกถึงวิญญาณของนักเตะทุกตัวมารวมกันอยู่ใน EP นี้นะครับ มานั่งจ้อง Pogba นะครับ ส่งแรงใจ แรงเชียร์มาให้นะครับ Pogba แบบเมินหน้าหนีเลย เบะออกข้างเลยนะครับ มา 6 ครั้งครับ ชนครั้งที่1ครับ Pogba ครับ ชนครั้งที่2 อนาคตไกลแล้วเนี่ย ชนครั้งที่3ครับ อย่าเพิ่งมาดับตรงนี้นะ ชนครั้งที่4ครับ ชนครั้งที่5 และ Pogba 2015 ชนครั้งที่6 5บวก2ลุ้นครับ ลุ้นครับ EP สุดท้าย นี่ไงระเบิดระเบ้อ โอ้โห ระเบิดระเบ้อเลยนะครับ กู้ครับ โอ้โห จะถึงจะเกินบวก2เนี่ย 1แล้ว เฮ้ย ได้อยู่ 2แล้วครับ เฮ้ย 3แล้ว เฮ้ย 4 โอ้โห ได้บวก5คืนครับ แม้ว่าจะเป็นการ ตีแตกปิดส่งท้าย EP เนี่ยมันก็กู้คืนได้บวก5นะครับ เสียแค่บวก2ไปเท่านั้นเอง เป็นอะไรที่โชคดีมากๆเลยนะ โอเค ขอบคุณน้องอาร์ตนะครับ ที่ ส่งมาร่วมสนุกกันนะครับ ตื่นเต้นมากเลย <laughs> ตื่นเต้นจริงๆนะครับ คือมัน300กว่าล้านนะโอ้โห เรามาดูนี่มันติดบวก6 CM Level 1 นะครับ 87 ค่าพลังนี่โหดกว่า XI นะครับ แต่ค่าพลังมันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละ แต่มันก็ดูโหดกว่า XI นะ แต่ ความ AI ความอัจฉริยะของบอทของ ตัวสคริปต์ที่มันเขียนมาให้เนี่ยคงสู้ XI ไม่ได้แน่ๆนะครับ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ส่งกันเข้ามาร่วมสนุกนะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็กิจกรรมผู้กล้าท้าบวกนี้ก็ทิ้งไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าช่วงไหนว่างๆก็จะกลับมาใหม่นะครับ โอเค ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ